เอาแล้วก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้มาอยู่กับ เกม Farm Together กับฝาแฝดมิกนะครับ
Farm Together <laughs> อันนี้เป็น
มา
EP แรก
ใช่แล้ว
ไม่มีอะไรมากทำฟาร์มเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนฤดูแล้วพบ
อีกกี่นาทีอะ
อีก
ไม่เห็นบอกอะ
5 4 3 2 1ปึ๊บ
เออ
นี่ไงใบไม้ผลิแล้วพบ
เดี๋ยวเราเก็บเอง
เก็บ
เราเก็บเอง
เฮ้ยใบไม้ร่วงมาพบเมื่อกี้ ใช่ปะ
ใช่ใช่มีใบไม้ร่วง
นี่ไงพบมะเขือยาวมาแล้ว
เราทำไม่เนี่ย
โอเค
มิกมาช่วยไอ้นี่นะช่วยเฉาะ กะหล่ำปีนะ
อ่า โอ้มันใหญ่
เฮ้ย อ๋อก็คือซื้อต่อกันไปเลยใช่ไหม กำแพงนี่มันก็จะหายไปใช่ไหม
อันนี้25พบดูก่อนอันไหนถูกใจค่อยๆดู
25เพชร
ยังไม่ต้องรีบซื้อดูก่อน มีฟักทองให้พบ
25เพชรเหมือนกัน อันนี้มีกังหันลมด้วย
เดี๋ยวมารดน้ำต้นไม้ด้วย รดน้ำต้นไม้กัน
กำแพงจงหายไป
เดี๋ยวไปดู นี่ อันนี้คือต้นอะไรอะถั่วลันเตาพบ
ต้น เฮ้ย
เอาเรื่องอยู่นะ
มีอะไรเนี่ยอ้อยเหรอ ต้นไผ่
ต้นไผ่
ทำไมไม่มีใบวะ
ต้องรอก่อน
อันนี้อะไรอะมิกต้นซากุระเหรอกุหลาบญี่ปุ่นซากุระแน่เลย
ไหน
มีไก่ด้วยมิก เฮ้ยอันนี้คืออะไรอะป้ายไม้ เครื่องมือ เตาผิงบาร์บีคิว มันทำอะไรได้อะแต่ละอัน
ไม่รู้ อย่าเพิ่งใช้นะ
อืม องุ่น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  องุ่นต้องรอ ต้องรอเวลา
แอปเปิลเวลอัพเฉย ไอ้พบดอกกุหลาบญี่ปุ่น
อ่าฮะ
พบเก็บไอ้นี่ดิดอกกุหลาบญี่ปุ่น เก็บ
อันแรกมันล้นๆเลยไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่
แบบนี้แหละดีแล้ว
อืม แตงกวาซูกินิได้แล้ว
หัวหอมมันต้องอันหน่อยปะ
ลด
เออเออ
อะไรพบ
มันปีนข้ามเมื่อกี้ เขาตกแล้วเขาตกตกมึง
โอเค เอ้ยพบปลาเข็ดร้อนโอ้โห
ก็คือต้องมันจะสุ่มใช่ไหม
ต้องตก10 รอบอะ
เฮ้ยเราตกไปแล้วรอบนึงนี่แสดงว่ามันสุ่มดิมิก
ถ้าละทิ้งได้ไหมอะ
เฮ้ยต้นอะไรเนี่ยว่านหางจระเข้
กดดูคิวดิ ว่านหางจระเข้เหรอ
มิกต้องคอยพูดดังๆอ่ะ
อ่า กดคิวดูดิ ใช่ซื้อที่ดินห้านี่
ยังไม่ได้ยังไม่ได้ มิกปลูกต้นฝ้ายเหรอ
ปลูกฝ้าย
ทำอะไรเนี่ย เก็บไก่
เก็บไข่
ตรงไหนโล่งๆอ่ะเอาไว้ตรงนั้นแหละ
นี่
เฮ้ยมิกตรงนี้ดีกว่ามิก
ตรงไหน
ไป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  ตรงนี้ก่อน
ปั๊บปั๊บปั๊บ อืม โอ้โห เต็มเลย
<laughs> มิกเรามีตังค์ใช้กันแล้ว อ่ะหมดแล้ว
หมดแล้ว
ซื้อไอ้ต้นนี้อีกไหมเอารอบต้นไม้เลยรอบไอ้นี่เลย เอาไหม
อืมไม่ต้องหรอก
เฮ้ยมีต้นแพรด้วย ต้น300ผลผลิต 15
แพรซูจี แพร
ไม่ผลิต8ตัวละ100
อืม
มันสวยอ่ะ วางให้มันดูแบบรกๆไว้ก่อน
ธัญพืช ไปดูไก่ดิ
ไก่เราเพิ่งเก็บไปเมื่อกี้เอง
อ๋อ อ้าวเก็บได้แล้ว โอ้โหเวล10
เกมนี้เวลขึ้นยากจัง
อืม
ถ้าเป็นเกมมือถือนะมิกป่านนี้เวล100ละ
เฮ้ย อีกนิดเดียวพบ
ก็จะมาซื้อที่ดินตรงนี้กันนะครับผม
ใช่แล้ว
ปิ้งอ่ะเงินไม่พอ
อ่า
อ่ะ100เพชร
ว้าว
ว้าว <laughs>
เฮ้ย 63
นี่
นี่
ไง
ไปดูดิไปดูปฏิ สงสัยมานานแล้วพบ
<laughs>
อะไรอ่ะคืออะไร
ประตูมิติหรือห้องน้ำหรือเปล่า
ห้องน้ำ ตกแต่งเหรอพบ เฮ้ยข้าวบาเล่นี่ไงพบ
นั่นห้องน้ำ เออมิกเอาไฟถนนมาปักตรงไอ้นี่ดิ
อ้าวพบตกปลาเขตร้อนได้9 อัน
อ่ะทำไมเองได้แค่ตัวเดียวเองอะ
นั่นดิ
โบ๊ะ
อะไรได้อะไรพบ
220ไงเห็ดไง
อ๋อ
ดูตังค์ดิ
ว้าวอืม
จริงๆเห็ดมันต้องปลูกในที่ร่มนะ
อืมฮึ
ไม่โลเพเลย เห็ดอยู่ไหนอะอ้าว ปลูกไม่ได้
พบเป็ดไหมเอาเป็ดไหม
โห เป็ดเหรอแพงมิก
อืม เป็ด2 ตัวไง
แต่มันได้อะไรบ้างอะ
เป็ดได้ผลผลิต420ทุก40 นาที
รออะไรอะ มิกตั้งฟาร์มแยก
<laughs> อ่า เนี่ยอีกอันเดียวก็จะได้1 เหรียญแล้วพบ เนี่ยพบเราเวล5แล้วเหรอ
ไหน
อะไรวะไวจัง
ไหนอะ
ดูดิ
ใช่
ลำปี
ยังเวล 3อยู่เลย
อืม ปลูกอะไรดีอะพบเงินเหลือ500
แตงโมมะ
ทำฟาร์มแยกไว้แล้วพบ
ทำแยกไว้แล้วเนาะ
อืม2 วันก็2 วัน ขายผลไม้
ซูลูซัมบาดู ซูลูบาซิกา หมดหน้านี้ไปหน้าไหนต่อเนี่ย
หน้าร้อนไปหน้า
มิกเดี๋ยวทำฟาร์มใกล้ๆกันดีกว่า ว่าไหม
อืม
นั่งวิ่งรถ นี้
เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันนะ โอเคปะ
โอเค จุดเริ่มต้นจุดเริ่มต้น
ลงน้ำไหมพบ
เออลงนะลงนะลงนะ
เออส่วนมากคนเข้าไปนั่นกันลงนาพบ
หันหน้าทางไหนดีหันหน้าทางนี้เอ้ยเอาหันหน้าเออทางนี้ทางนี้ทางนี้
เออตรงนี้
ก็
นี่พบตรงนี้
ขึ้นไปข้างบนไหมแล้วหันหน้ามาเออ
เออขึ้นไปข้างบนขึ้นไปบน
แน่ ฟาร์มใหญ่อะ
อืม อ่า
ช่างมันมาข้างล่างก็ได้มิก สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม เดี๋ยว part หน้ามาเล่น Farm Together ใหม่นะครับ
ครับ
บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ บาย
ครับผม